เลนส์ออโต้ เลนส์เปลี่ยนสี หรือเลนส์ปรับแสง สวัสดีค่ะ พบกับหน่องที่ร้านหมอแว่นตาพุทธมณฑลสาย ห้า ค่ะ เลนส์ปรับเปลี่ยนสี บางท่านเรียกว่าเลนส์ออโต้ บางท่านเรียกว่าเลนส์ปรับแสง การทำงานของเขานะคะ ก็คือเวลาที่เราไม่เจอแดดไม่เจอ ยู วี เลนส์ก็จะเป็นเลนส์ใสแบบที่หน่องใส่อยู่นี้เลยนะคะ แต่เมื่อเวลาเจอแสง ยู วี หรือแสงแดดนะคะ เลนส์ก็จะปรับเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มตามอุณหภูมิ รังสี ยู วี และแสงแดดค่ะ ช่วยป้องกัน ยู วี ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดแสงจ้า ลดอาการเมื่อยล้าตาจากแสงจ้าที่ได้รับ ป้องกันรังสี ยู วี ที่จะทำร้ายดวงตาในระยะยาว แล้วก็สะดวกสบายมากๆ สามารถใส่ได้ทั้งในร่มและออกไปกลางแจ้งด้วยแว่นอันเดียวค่ะ ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนสีก็ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีเพียงเท่านั้น ความเข้มของสีก็ขึ้นอยู่กับรังสี ยู วี และแสงแดดที่ได้รับ กรณีที่เราอยู่ในรถ เลนส์จะไม่เปลี่ยนสี เพราะว่ารถจะมีฟิล์มกัน ยู วี เลนส์ไม่ได้รับรังสี ยู วี โดยตรง เลนส์ก็เลยไม่เปลี่ยนสี และอีกกรณีหนึ่งค่ะ แสงแดดในแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกัน เช่นเราไปเที่ยวบนเขานะคะ ไม่ค่อยมีแสงแดด แต่ ยู วี เยอะ เลนส์ของเราก็จะปรับเปลี่ยนสีเข้ม และในบางสถานที่ค่ะ มีแสงแดดจ้า แต่ ยู วี น้อย เลนส์ก็จะปรับเปลี่ยนสีอ่อนค่ะ ท่านใดสนใจเลนส์ปรับเปลี่ยนสีนะคะ สอบถามได้ที่ร้านหมอแว่นตาพุทธมณฑลสาย ห้า ได้เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วพบกันนะคะ